เจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน นครศรีธรรมราช จุดอำเภอร่อนพิบูลย์ซึ่งเดินทางมาทั้งหมด สิบสอง คนเพื่อร่วมภารกิจช่วยเหลือชาวบ้าน ในพื้นที่เขต แปดหนึ่ง ในจุดวิกฤตหนักเหมือนกัน โดยตลอดทั้งวันจนถึงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ได้มีการเข้าไปพาผู้ประสบภัยอพยพออกมา ทั้งคนแก่เด็กและผู้ป่วยรวมแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ชีวิตทีมข่าวได้คุยกับนายครินทร์ศักดิ์โกติยะเจ้าหน้าที่มูลนิธิดังกล่าวเจ้าตัวบอกว่าตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงหัวค่ำกระแสน้ำเริ่มเชี่ยวแรงขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้เรือของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ซอกซอยได้ ต้องอาศัยเข้าไปตามเส้นหลักของถนนแทน ซึ่งความลึกของน้ำบางจุดก็มิดหัวไปแล้ว ส่วนจุดที่ยังไม่ลึกมากต่ำๆก็คือท่วมชั้นหนึ่งของอาคารการช่วยเหลือก็เลยสามารถทำได้เท่าที่ช่วยได้ไปก่อน และเชื่อว่าเนื่องจากฝนตกแบบไม่ทิ้งช่วง จะทำให้คืนนี้กระแสน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกสำหรับการทำงานในช่วงกลางคืน อุปสรรคหลักนั่นก็คือเรื่องของความมืด เพราะไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่าขยะหรือวัตถุที่ลอยมากับน้ำนั้นจะกระแทกเข้าร่างกายของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า นอกจากนี้เรือของเจ้าหน้าที่ยังถูกกระแสน้ำพัดจนคว่ำไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและสามารถกู้กลับคืนมาใช้งานได้แล้วในปัจจุบัน